อันนี้ไม่ใช่วีนะคะอันนี้ไม่ใช่วีนะคะ เป็นเอ่อเป็นพี่ป้างเนาะวีไม่ยอมไป
วันนั้นทำอะไรวะ
ฉันชวนเธอ
ไม่ได้ชวนเถอะ
ฉันชวน
ไม่ได้พูดว่าชวนเลย
เธอกล้าสาบาน
กล้าสาบานไม่ได้ชวน
ต่อยกันไหมล่ะใครชนะชนะไปเลยหาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มหาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
น้ำจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
สวัสดีจ้า เจอกันโรดโชว์ครั้งที่ห้าอืม ใช่หนูไปทุกห้างแล้ว ทุกห้างในประเทศไทย ฉันไปมาหมดแล้วนะคะ อยู่กับใคร อยู่คนเดียว <laughs> อยู่คนเดียวค่ะ อยู่ใครได้ตัวแล้ว มียาแน่นอน ไม่อยู่ ตึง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 มันไม่ได้ยินอยู่ไกล
อ๋อโอเค
มาเป็นสวนเลย
มาเป็นฟาร์มเลย
เอาเป็นฟาร์มเลย
อะไรยินปะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้ไม่ใช่วีนะคะอันนี้ไม่ใช่วีนะคะ เป็นเอ่อ เป็นพี่ป้างเนาะ อุ้ย เขาถามว่าฉันพูดได้กี่ภาษา แกก็อย่าแรงได้ไหม
โอ้เยอะเลยคนเนี้ย
เยอะอะไร พูดได้สิบสี่ภาษา
เออ
อะไรล่ะ เธอก็ถามสิ ฉันก็ตอบได้หมดล่ะ
นี่ห่าว
อุ้ย ใจเจียน จบ จบจ้า อันยองฮาเซโยน่ะ จบจ้ะคาวาอี้ไปละสามภาษา โอ้โห
บองชู
อ่ะ อย่าแย่งบทดิ nobody เห็นไหมเชดูหน้าฉันด้วย หุยไปไหน เธอไม่ยอมไปซ้อมหรอ
ไม่เพิ่งไปติวมาแต่ว่าจะไปถ่าย
ฮะ อ๋อ อะไร
โปรเจกต์
คือฉันจะไปทำการบ้าน แต่ฉันรอม้ามารับ
อ๋อ
แต่ว่าอันนั้นน่ะโอเคแล้ว
อ๋อตำแหน่ง
อ่ะมานี่มา มาคุยให้เขารู้เลย
อ๋อ
อืม
โอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
นะ อันนี้เป็นไลฟ์มามาคุยกับเพื่อนหรือมาคุยกับแฟนคลับ ดีใจมากช่วงนี้จะปิดเทอมแล้ววีใกล้ปิดยัง
วันศุกร์
ศุกร์วันเลขอะไร
วันฮะ
มันคือเลขอะไร
สอง
อุ้ย
อะไรกันนะ
ถ้าปิดพร้อมฉันเลย แต่วันที่สองฉันไม่มีเรียน
หนีห่าว
วันที่สองมีนัดแล้ว มีนัดกับพี่
ที่สวิตเซอร์แลนด์เหรอ
อืม
เขาจะกลับมาเหรอ
อะไร ใคร
พี่ไม่ได้อยู่สวิตเซอร์แลนด์เหรอ
พี่อยู่สวีเดนค่ะหนู
อ๋อมีร้านหมูกระทะแถวไหนบ้างเนี่ยอยากกิน
รังสิต
โอ้โหตลกเหรอ อยู่ อยู่ไหนที่เราอยู่ไหนให้ไปรังสิต
รังสิตค่ะ ร้านนี้ก็คือที่สุด ชื่อเซลเซียสอะ
อ๋อ
<laughs> ไปกินหมูกระทะกันแล้วคือทีเนี้ยฉันเป็นคน <laughs> ฉันเป็นคนชวนใช่ไหมแล้วก็เราไปกันอันนั้นอะดูรูปภาพปากรอบนะคะชวนวีแล้วแต่ว่าวีไม่ไป วีไม่ยอมไป
วันนั้นทำอะไรวะ
ฉันชวนเธอ
ไม่ได้ชวนเถอะ
ฉันชวน
ไม่ได้พูดว่าชวนเลย
เธอกล้าสาบาน
กล้าสาบานไม่ได้ชวน
เราอยู่อะถ้าเธอย้อนความอยู่ห้องเดียวกันแล้วฉันชวนเธอเธอจะไปไหมเหมือนเธอจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่มี
มี
เธอไม่ได้ชวนนะมีแต่เอ็นฟ้าที่ไปอะ
อะไร
อะไร
มันน่าหืมวี
ไม่ได้ชวน
ฉันชวนเธอหลายรอบมาก
ไม่ได้ชวนไม่ได้พูดคำว่าชวนแบบไปกินด้วยกันไหมไม่มีเลย
โอ้โห ฉันชวนฉันไปข้างล่างเขายังถามเลยว่าฉันไม่ชวนเธอหรอฉันก็บอกฉันชวนแล้ววีไม่ไปไม่ใช่ดองไลน์ค่ะชวนที่อยู่ในห้องเลยเพราะว่ากลับมาเหมือนฉันอะกลับมาแล้วฉันน่ะเห็นเธอแล้วฉันก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วก็ไม่ได้ชวน วันไหนอะพูดว่าวันนั้นวันไหนฮะ
วันที่ฉันกลับมาจากของพี่เชอยี่สิบสองหรือเปล่ามีคนบอก อาทิตย์ที่แล้วยี่สิบสอง ทำอะไรยี่สิบสองเหมือนเธอต้องไปทำงานกับเพื่อนเธอบอกแบบนี้แล้วเธอเลยไปไม่ได้
ยี่สิบสองเหรอ
เร็วๆเธอยอมแพ้มาว่าเธอไม่ได้ไปเอง
ไม่ไม่ยอม
โอ้ โหวีฉันชวนเธอแบบว่าปากฉีกอะไม่ใช่เดินสายอะมันอยู่ที่หอนี่แหละแล้วชวนมันไม่ไปนั่นแหละ
ไม่ได้ชวนจริงๆเออ
ชวนโอ้โห มัน โอ้โหจำได้เลยเดินวนอยู่เงี้ยแล้วรอแล้วรอนานมากด้วยกว่าจะได้ไปอะ เนี่ยเธอลืมอะแล้วเธอมาบอกฉันไม่ชวนนะจี้ชนะและเฮงอะเห็นไหม
ไม่ได้ไปไหนเลย ยี่สิบสองอะ
เธอบอกเธอจะไปทำงานกับเพื่อนแล้วเธอต้องส่งวันนั้นจำได้ไหม
แต่ไม่ได้ชวนจบ
อยากจะฟาดจริงๆเลย เอาเถอะเอาเถอะเบื่อจะเถียง
ว้า จริงๆ
อะไร จริงๆอะไร
ก็ไม่ได้ชวนจริงๆอ้าว
เดี๋ยวเรามันดูแล้วมันแล้วมันทาคอนซีลเลอร์แบบนี้มันลอยหน้าลอยตามันบอกเป็นไม่ได้ไป
อะไร วันนี้จะไป กินหมูกระทะ
แล้ว แล้ว
แต่วันนั้นน่ะไม่ชวน
อะไรอ่ะ มันเชื่อมโยงอะไรของมันวันนี้จะไปกิน
จริงๆมันไม่ได้ชวนไม่ได้ชวนจริง
โอ้โหเขาไปกันตั้งหลายคนเนาะ
ๆมันไม่แต่เอ็นฟ้าด้วย
มันอุ้ยเอาเธอบูลลี่เหรอ
ไม่ได้
เธอเธอบอกว่ามันรวมกันไม่ได้เหรอ
ไม่อะไร ไม่ใช่หมายถึงว่าวันนั้นดูเหมือนแบบตี้เขาจะไปแค่เอ็นฟ้าไงก็แบบเราเป็น
หนูจ้าไม่ใช่จ้ะต่อยกันไหมล่ะใครชนะชนะไปเลย
ใครชนะก็แปลว่าถ้าจี้ชนะแปลว่าชวน
จบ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 
แม่มิสเตอร์เฮ้ยเรามาเล่นอันนี้กันเถอะ TikTok อะ
ถ้ามันพูดคำว่า อะไร นั่นแหละ
เมื่อไหร่จะได้ TikTok
ไอที่บอกว่ากับเพื่อนอ่ะฉันหมายถึงเธอวันที่ยี่สิบสองที่เธอไม่ไปกับฉันเพราะเธอไปกับเพื่อน วีเธอจำอะไรไม่ได้เลย
เออโทษโทษ ช่วงนี้เบอร์
เบอร์อะไรเอ่ย
ศูนย์เก้าแปด
โอเคสินเสมอกัน อ๋อจ้าอ๋อจ้า หลังกล้องทะเลาะกันแบบนี้ไหมหลังกล้องไม่คุยกันจ้ะ
ไม่คบกัน
คบแค่เฉพาะออกสื่อจ้ะ
เป็นเพื่อนกันเฉพาะออกสื่อ
จ้ะ เป็นเพื่อนกันเฉพาะออกสื่อจ้ะเธอเล่นนี่กับฉันไหม
อะไร
อาจีมน้ำจุ่ม
คืออะไรอะ
โอ้โหเธอ
ไม่ได้เล่น TikTok
โอ้ยฉันไม่มี TikTok ฉันยังมีเล่นเลยฉันยังรู้เลยอะเธอพูดตามที่ฉันพูดโอเคปะ
โอเค
มันคืออะไร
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 คืออะไร
ทำจากอะไร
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 ทำจากเนื้อปลา
ทำจากเนื้อปลา
ทำจากเนื้อเธอไม่ได้คอนเทนต์นี้มันต้องมีเพื่อนเยอะๆมันต้องมีคนพูดกับหลายๆคน
คน
เธอเธอเอ็กโคได้ไหมถ้ามันมีหลายๆเสียงเลยปะเอาไม่เอาเอ็กโคเดียวก็ได้ มันคืออะไร
อะไร
พูดตามหมดเลยเหมือนเดิมขอขอแรกขอแรกมันคืออะไร
มันคืออะไร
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 ทำจากอะไร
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 ทำจากเนื้อปลา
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 หาจิ้มไม่จิ้ม
อาจิ้ม
หาจิ้มไม่จิ้ม
อาจิ้มไม่จิ้ม
หาจิ้มน้ำจุ่ม
จะจิ้มน้ำจุ่ม
เธอตอบว่าหาจุ่มน้ำจิ้ม
อาจุ่มน้ำจิ้ม
หาจิ้มน้ำจุ่ม
อาจุ่มน้ำจิ้ม
หาจิ้มน้ำจุ่ม
อาจุ่ม
หาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มหาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มหาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม อะไรล่ะเด็กก็สงสัย
เด็กก็สงสัย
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 มันคืออะไร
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 มันคือน้ำจิ้ม
มันคือน้ำจิ้ม
และจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มและจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
เพื่ออะไรวะ
อ้าว คนคะ นี่นะคะฝากฝากเลยนะคะคนนี้ค่ะเขาบอกว่าทำเพื่ออะไรนะคะ อ๋อจ้าหาจิ้มน้ำจุ่ม
จุ่มน้ำจิ้ม
แล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
จุ่มน้ำจิ้ม
นี่แหละ เขาเลิกเล่นแล้วนะ อ๋อคลิปล่าสุดของเธอนี้นี่
ไม่ใช่มั่ว
อะ อ๋อ bye bye ปะ
มั่วอีกแล้ว
อ่ะเอาเถอะไปไปไป
เอ๊ะ bye
bye